นายชูศักดิ์ สิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการประสานงานการดำเนินโครงการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว กล่าวภายหลังลงพื้นที่ติดตามความพร้อมการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสการครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณท้องสนามหลวงวานนี้ว่าขณะนี้มีความคืบหน้าไปมากเหลือเพียงการตกแต่งภายนอกมณฑปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วอีกเล็กน้อยและยืนยันขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมไว้ทุกด้านแล้วทั้งมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยและการจัดการจราจรโดยรอบพื้นที่รวมทั้งจะมีจิตอาสาและล่ามแปลภาษาคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เราก็มีการเตรียมความพร้อมเรื่องอาคารสถานที่ทั้งหลายท่านปลัดก็รายงานว่ามณฑปก็เดี๋ยวไปดูกันว่าก็น่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นมีเต็นท์ทั้งหลายทั้งปวงที่จะเตรียมรองรับพี่น้องประชาชนก็เรียนโดยรวมว่าพี่น้องประชาชนที่จะมาทางเจ้าภาพก็คือสำนักปลัดเนี่ยผู้จัดการก็เตรียมดอกไม้ไว้ให้แล้วไม่ต้องไปเอาดอกไม้มาไม่ต้องไปซื้อดอกไม้มาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ด้านพลตำรวจตรีธวัช วงศ์สง่า รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลกล่าวว่าได้ประสานงานกับตำรวจและคณะสงฆ์จากจีนในการเข้ามาร่วมรักษาความปลอดภัยพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วตั้งแต่เดินทางถึงประเทศไทยมีการจัดรถนำขบวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทางจนถึงท้องสนามหลวงรวมทั้งจะมีการจัดระบบการจราจรรองรับผู้ที่เข้ามาในพื้นที่พร้อมขอความร่วมมือประชาชนแสดงบัตรประชาชนก่อนเข้าจุดคัดกรองบริเวณฝั่งศาลฎีกา
มีกำลังเจ้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัย ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีความมั่นใจครับก็เรื่องนี้เรามีประสบการณ์ในการจัดมาหลายครั้งโดยเฉพาะที่สนามหลวงส่วนที่สองก็คือในส่วนของการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในการเดินทางในการจัดงานครั้งนี้ไม่มีการปิดการจราจรนะครับจะใช้เฉพาะในส่วนที่เราจะต้องมีริ้วขบวนในวันที่สี่มีถนนดำเนินกลางที่ต้องใช้สองช่องทาง
ขณะที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ได้เตรียมจัดรถโดยสารเฉพาะกิจจอดรับส่งทุกป้ายให้บริการประชาชนฟรีจำนวนสองเส้นทางทางเส้นทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฝั่งเกาะพญาไทถึงสนามหลวงใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าและเส้นทางวงเวียนใหญ่ถึงสนามหลวงตรงข้ามศาลฎีกาตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยปล่อยรถออกให้บริการทุก ยี่สิบ นาทีและจะให้บริการประชาชนจนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่หมด มายชโย รายงาน